ค่ะเด็กๆมาเจอกันอีกนะคะในหมวดคณิตศาสตร์ค่ะเราก็ยังคงอยู่ในขนมของเรานะคะเด็กๆวันนี้เราจะเอาขนมของเราเนี่ยมานับว่าเรามีขนมกี่ชิ้นนะคะเด็กๆเห็นไหมคะกิจกรรมวันนี้เป็นไงคะ เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเด็กๆเลยนะคะเด็กๆสามารถนำสิ่งของเด็กๆมาได้นะคะในการเรียนรู้นะคะทั้งหมวดชีวิตประจำวันประสาทรับรู้ภาษาและก็คณิตศาสตร์ค่ะ เรามานับกันเลย ค่ะเด็กๆดูสิคะอุปกรณ์ของเราเหมือนเดิมเลยเห็นไหมคะมีนมมีขนมนะคะที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วแล้วเราก็เพิ่มอะไรคะตัวเลขขึ้นมา พร้อมยังคะอ้าวเรามานับเลยนับอุปกรณ์นะคะขนมของเราแล้วก็วางตัวเลขเลยค่ะ อ้าวอันที่หนึ่งเลย นมค่ะ หนึ่ง หนึ่ง อ้าวดูซิเลขหนึ่งอยู่ไหน หนึ่ง อ้าวต่อไป อุ๊ยนมเหมือนกันเลยสองอ่าเลขสอง เห็นไหมคะ สาม ทิวลี่ สาม ต่อไปทิวลี่อีกสี่ อ้าวสี่ ต่อไปเซี่ยงไฮ้ห้า ห้า เซี่ยงไฮ้หก หก อืมถ้าเด็กๆไม่มีตัวเลขเด็กๆก็อาจจะทำไมคะ เอากระดาษมาเขียนแล้วก็วางเอาไว้ได้นะคะอ้าว มัสเมโล่ เจ็ด เจ็ดค่ะอ้าวมัสเมโล่อีกแปด แปด เยลลี่ เก้า อ้าวเก้าเห็นไหมคะ แล้วก็เยลลี่อันที่สิบ สิบหนึ่งนำหน้าศูนย์เห็นไหมคะอ่าเราขอเลื่อนนิดนึงนะคะจะได้มองเห็นอ้าวนับเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าและสิบค่ะเด็กๆอืมเด็กๆนับได้แล้วใช่ไหมคะ ค่ะทวนอีกครั้งหนึ่งไหมคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าและสิบค่ะอืมเด็กๆไปนับให้อาจารย์สุภาดูด้วยนะคะบ๊ายบาย ค่ะวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็เพื่อให้เด็กๆทำไมคะได้เรียนรู้การนับนะคะจากสิ่งที่ใกล้ตัวของเด็กๆนะคะเด็กๆได้รู้ ตัวตัวเลขนะคะ เกิดทักษะการนับที่แม่นยำขึ้น เด็กๆได้ปฏิบัติซ้ำนะคะ จากกิจกรรมที่มีอยู่ในบ้านของเด็กๆนะคะ อาจจะเป็นขนมหรือก็เป็นอะไรคะ เป็นอาหารหรือเป็นสิ่งของก็ได้นะคะ เด็กๆลองนับดูเลยนะคะ เพื่อทักษะทางคณิตศาสตร์ของเด็กๆ และเราวันนี้เราเรียนเป็นไงคะ ง่ายๆ ไม่ยากเลย เด็กๆก็จะทำไมคะ สามารถทำได้ เกิดความภูมิใจของตัวเองเลย ในการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะ มาช่วยกันนับเลยนะคะ